เริ่มแรกหนูต้องการเจลลี่หวานๆหนูชอบมากๆ
แค่นั้นเองเหรอสบายมากเลย ผมต้องการน้ำอัดลมสุดโปรด1 ขวด แฟนต้าใช้ได้ อร่อยมาก ต่อไปเราต้องใช้น้ำผึ้งที่ผมก็ชอบเหมือนกัน ยำ โอ้โหเป็นครั้งแรกที่อยากเห็นคนดื่มน้ำผึ้งแบบนี้เควนตินเดี๋ยวมันก็หมดหรอก อะไรนะฮะโอ้ จริงด้วย ตอนนี้เหลือแค่หยดเดียวจริงๆอะโอ้แต่ไม่เป็นไร โอ้ผมรู้แล้วเราสามารถหาน้ำผึ้งได้จากที่ไหนสักแห่งในป่ามันอยู่นี่แหละ ผมบอกว่าผึ้งไม่ชอบการแก้แค้นนะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ไม่อย่าเข้ามาใกล้ โอ้เกือบไม่รอดนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือได้รังผึ้งมาแล้ว ในนี้มีน้ำผึ้งหวานๆอยู่เยอะมากเลย ได้เวลาผสมกับแฟนต้าให้มันเข้มข้นยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้เราก็จะได้เจลลี่แล้ว ที่สำคัญคือต้องผสมให้เข้ากัน จากนั้นเอาไปแช่ในตู้เย็นเพื่อให้แข็งตัว เยี่ยมในขณะนี้เราสามารถเล่นโทรศัพท์รอได้ เอาละเอาละส่วนย่าคิดว่าอยากจะทำเจลลี่จากผลเบอร์รี่ ในการทำมันเราต้องยัดผลเบอร์รี่สดๆลงไปในขวดขนาดใหญ่ แต่แน่นอนนั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ย่าชอบไอเดียน้ำผึ้งของเควนตินมากๆเพราะงั้นย่าจะทำแบบเดียวกัน บีบน้ำผึ้งลงไปในผลเบอร์รี่ มันต้องอร่อยมากแน่ๆ โอ้เหนื่อยจังเลยแต่ออกมาเจ๋งมากเชฟเป็นยังไงบ้าง ทุกคนบนโลกใบนี้ชอบอะไรกัน แน่นอนสกิทเทิลส์ไง ทำไมไม่ลองทำขนมให้เอมิลี่ได้ละกว่าแสนอร่อยพวกนี้ล่ะ ในการทำพวกมัน เราแค่ต้องเทลูกกวาดในขวดโดยกระจายตามสี ใส่สีแดงลงไปก่อนจากนั้นก็เป็นสีฟ้า และจากนั้นสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดง ต่อไปเรามาทำน้ำเชื่อมกันวิธีทำก็คือละลายน้ำตาลในน้ำเดือด พอได้แล้วก็เทน้ำเชื่อมลงในขวดที่มีสกิทเทิลส์ และเพื่อจะได้ไม่ต้องรอนานๆในตู้เย็นเราสามารถใช้ไนโตรเจนเหลวได้ มันคืออะไรเนี่ยทำความเย็นงั้นเหรอโอ้ทำไมมันเย็นจังเลย แต่ว่ามันน่าจะใช้งานได้จริงๆนะ ใช่แล้วทำอย่างนั้นใช่ไหมล่ะมาเช็คกันเลย โอ้แบบนี้จะเสร็จแล้วเอมิลี่เลือกผู้ชนะได้แล้วจ้า
ในที่สุด เจลลี่รสแฟนต้าเป็นไอเดียที่สุดยอดมาก หนูชอบมากๆเลยอร่อยจัง ทั้งหวานและก็อร่อย ต่อไปมาลองเจลลี่ของคุณย่ากัน ย่าทำมันด้วยผลเบอร์รี่เข้มข้นสุดๆ แต่ว่าบีบออกมาไม่ได้นะสิ หนูขอกินเจลลี่รสสกิทเทิลดีกว่า นี่มันอัจฉริยะมากเลย และนี่ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดของรอบนี้ โอ้จริงใช่ไหม หมายความว่าความพยายามของฉันไม่สูญเปล่า ครั้งนี้หนูต้องการโอริโอชิ้นใหญ่ ทุกคนทำได้ไหมคะ ง่ายมาก ก่อนอื่นฉันต้องการกระเป๋าของฉัน ที่ฉันเก็บช็อกโกแลตทองคำไว้ โอ้ใช่แล้วฉันน่าจะได้รู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง หอมเกินบรรยาย ฉันจะหักช็อกโกแลตนี้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ จากนั้น ก็ละลายด้วยที่เผา เพราะฉันต้องการช็อกโกแลตเหลว สุดยอดมาก จากนั้นโอ้ยร้อนจังเลย แต่ฉันเป็นมืออาชีพเรื่องขี้หมูแบบนี้ฉันรับมือได้อยู่แล้ว ต่อไปเทช็อกโกแลตลงในแม่พิมพ์ เจ็บจังเลย ทำไมต้องทรมานตัวเองแบบนั้นด้วย นอกจากนี้ย่าจะทำอะไรที่ง่ายกว่านั้น เราต้องการแป้งโดยธรรมดา และก็เทผงโกโก้เนสควิกลงไป จากนั้นก็นวดให้เข้ากัน และปั้นเป็นลูกบอลเล็กๆ จากนั้นใส่ลูกบอลลงในเครื่องทำวาฟเฟิลแล้วก็กดลงไป มันจะกลายเป็นวาฟเฟิลช็อกโกแลตที่อร่อยมากๆ โอ้กลิ่นหอมจังเลย เควนตินหลานขำอะไร ก็มันตลกมากนี่ฮะ ในโลกนี้มีโอริโออยู่แล้วทำไมต้องทำด้วย ดูนี่สิมันดูน่าอร่อยมากเลย แต่มันน่าอร่อยเกินไปแล้ว ผมหยุดตัวเองที่จะลองไม่ได้จริงๆ ผมอยากกินมันเดี๋ยวนี้ แต่ว่าแค่อันเดียวก็พอ โอ้ใช่ครีมอร่อยจังเลยอะ สุดยอด แค่อีกอันเดียวก็พอ นี่มันอร่อยเกินบรรยายอะ เควนตินหลานไม่เหมือนเคยเลย ส่วนย่าจะทำต่อ แน่นอนย่าจะทำอะไรที่ไม่เหมือนโอริโอธรรมดา แต่จะเป็นบางอย่างที่ทำให้เอมิลี่ดีใจมากๆ แทนที่ใช้ครีมธรรมดา แต่จะเป็นเนยถั่วที่ทุกคนชอบแทน เป็นไงล่ะ น่ากินสุดๆ เอาล่ะช็อกโกแลตของฉันก็พร้อมแล้ว ฉันใส่ครีมไว้ตรงกลาง จากนั้นก็ ตกแต่งคุกกี้ด้วยช็อกโกแลตสีชมพูแบบเดียวกัน ด้วยตัวอักษรโอริโอแบบนี้ แล้วก็ใส่ลวดลายลงไปด้วย ฉันคิดว่ามันดูเหมือนผลงานชิ้นเอกเลย โอ้เควนติน บางทีหลานน่าจะหยุดกินได้แล้วนะ ผมกินหมดแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันเนี่ย แย่ที่สุดเลย ทำยังไงดี โอ้จริงด้วย ยังดีที่มีคุกกี้เหลืออยู่ หวังว่าหนูจะเข้ากันได้ดีนะ ใช่แล้วล่ะ มันยังเป่าลูกโป่งได้อีกด้วย ใช่เจ๋งอะ ตอนนี้ก็มาทาที่คุกกี้กันเลย แล้วก็เสิร์ฟได้ น่าสนใจมากจากเควนติน เอาล่ะหลานรักกินให้อร่อยนะจ๊ะ โอ้โห เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตที่ก้อนใหญ่มากเลย หนูอยากลองอันนี้ให้เร็วที่สุด เพราะมันน่ากินมากๆ แต่ว่ามันมีข้อเสียที่ใหญ่มากอะมันแข็งเกินไป เสียใจด้วยค่ะเชฟหนูไม่ชอบมันเลย มาดูกันว่าคุณย่าทำอะไรมา มันดูเหมือนแบบ homemade อร่อยมาก ถึงจะดูไม่เหมือนโอริโอแต่แตกต่างกันตรงไหนเพราะหนูชอบมันมากเลย ยังเหลือคุกกี้จากเควนติน มันดูใกล้เคียงกับโอริโอมากที่สุด ต่างกันแค่ตรงครีมเท่านั้น นี่มันคือหมากฝรั่งนูเทลล่า และยังสามารถเป่าลูกโป่งได้อีกด้วย เจ๋งอะเควนตินยินดีด้วยพี่ชนะแล้ว
โอ้เย่ได้กินครีมแถมยังชนะรอบนี้ด้วย
ครั้งนี้หนูต้องการอะไรที่จริงจังกว่าเดิม นั่นคือแซนด์วิช ทำให้หน่อยนะคะ
ย่าทำได้สบายมาก คัดสรรวัตถุดิบที่อร่อยที่สุด แยมสตรอเบอรี่ นูเทลล่า และช็อกโกแลตมิลค์กา โอ้ย แต่ว่าย่าเปิดไม่ได้สักที หลานรัก ช่วยย่าหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้เลยฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู ผมทำได้ แต่ขอลองสักหน่อย โอ้อร่อยจังเลยอะ ผมไม่อยากปล่อยมันไปเลย อะไรกันย่าต้องการมันนะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย่าคงต้องทำแซนด์วิชไส้ช็อกโกแลตซะแล้วสิ ช่างเถอะงั้นก็มาทำกัน มันยังอร่อยเหมือนกัน ใช่แล้ว จากนั้นเทช็อกโกแลตลงไปบนขนมปัง แล้วเกลี่ยให้ทั่ว จากนั้นปิดด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่น แล้ววาดอะไรที่น่ารักน่ารักที่ด้านบน โอ้ใช่ก็อย่างเช่นใบหน้าของหมีแพนด้า นั่นน่ารักแล้วล่ะค่ะนั่น และยิ่งกว่านั้นเอมิลี่ขอแซนด์วิชธรรมดาไม่ใช่แบบหวานๆงั้นมาเริ่มกันจากบดชีสกันเลยฉันมีอุปกรณ์ด้วยแค่บดให้มันเป็นฝอยๆนะ ต่อไปเรามาเพิ่มสีสันสดใส ยิ่งมีสีเยอะ มันก็ยิ่งเจ๋ง และจากนั้นเราจะได้เห็นชีสหลากหลายสีหลายชาม และมันคือสิ่งที่ฉันจะโรยบนขนมปังนั่นเอง จากนั้นก็ปิดด้วยขนมปังอีกหนึ่งชิ้น แล้วไปใส่ในเครื่องปิ้งแซนด์วิชกันได้ มันจะอบแซนด์วิชได้ในไม่กี่วินาทีเท่านั้น โอ้เป็นไงแล้วน่ารักใช่ไหม คุณย่าดูนี่ก่อนสิคะ นี่ต่างหากของจริงแซนด์วิชนะ แค่ต้องตกแต่งให้สวยงามก็เรียบร้อยแล้ว น่าเบื่อของย่าน่ารักกว่าอีก ทุกคนทำเสร็จแล้วก็เหรอ ฉันยังไม่ทำอะไรเลยอะเอาล่ะงั้นผมใส่แซนด์วิชทุกอย่างที่ผมเจอ แค่ต้องมีไส้ที่จำเป็นทั้งหมดเท่านั้น เออสุดยอดเรียบร้อยแล้ว แล้วจากนั้นก็ไปอุ่นกันด้วยเตารีดเป็นวิธีที่เร็วที่สุดแล้ว เป็นไงล่ะทุกคนทำกันนานมากแต่ผมทำทุกอย่างเสร็จภายในไม่กี่วิเท่านั้นเควนตินไฟไหม้แล้ว โอ้ ผมดีใจเร็วเกินไป เอมิลี่พี่ขอโทษ
โอ้โอ้ย มันดูไหมแถมยังดูน่าขยะแขยงด้วยหนูจะไม่ลองมันเด็ดขาด หนูอยากกินแซนด์วิชไส้ชีสของเชฟมากกว่า แถมมันยังเป็นสีรุ้งด้วยสุดยอดไปเลย สุดยอด อร่อยจัง หนูชอบมันมากๆ ตอนนี้เหลือแค่ลองแซนด์วิชน่ารักน่ารักของคุณย่า มันดูน่ารักที่สุดอะ โอ้โห และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย หนูมีความสุขจัง คุณย่ายินดีด้วยค่ะ ย่าคือผู้ชนะ
โอ้หลานรัก ย่ามีความสุขจังเลย แล้วหนูน้อยบริตนี่ของเราต้องการอะไรนะบริตนี่ต้องการน้ำมะนาว ทุกคนทำได้ใช่ไหม แน่นอน โอ้ยทำอะไรกันเนี่ยเล่นแต่โทรศัพท์ทั้งคืนทั้งวัน เอาล่ะย่าเริ่มทำน้ำมะนาวดีกว่า ย่าจะใช้ส้มและก็มะนาวด้วย นี่มันทำได้ยากจริงๆ โอ้ทำงานสิ โอ้ยมันพังซะแล้ว ช่างเถอะ เดี๋ยวย่าแสดงความสามารถของย่าให้ดู พวกเธอเคยเห็นแขนที่แข็งแกร่งแบบย่ามาก่อนไหม เดี๋ยวย่าใช้แก้วที่ใหญ่กว่าเดิม และจากนั้นย่าจะคั้นส้มด้วยมือเปล่า
วิธีเก่าๆใช้งานได้ดีกว่าวิธีใหม่ต้องเยอะ แล้วต่อไปส้มหายไปไหนอีกแล้วอยู่นี่เอง มันเป็นของย่านะ มาบีบกันเลย บีบ ก็ได้ก็ได้คุณย่าบีบแค่ส้มนะไม่ใช่คน ส่วนฉันต้องเปลี่ยนเป็นชุดที่สบายมากกว่านี้ ดีขึ้นเยอะเลย เอาล่ะ ฉันไม่ใช่แค่เชฟเท่านั้น แต่ยังเป็นบาร์เทนเดอร์มืออาชีพด้วย จะเสิร์ฟน้ำมะนาวที่ดีที่สุดในชีวิตของหนูน้อยบริตนี่ ก่อนอื่นใส่นมมะพร้าว น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ แล้วก็น้ำผลไม้อื่นๆด้วย ใส่ลงไปให้หมดเลย ตอนนี้ก็เขย่าได้ อ๋อใช่ นี่คือส่วนที่ฉันชอบที่สุดในการเป็นบาร์เทนเดอร์เลย เสร็จแล้ว เทลงในแก้ว แล้วก็ใส่หลอดได้ รับนะ เชฟ นั่นคืออะไรกันล่ะ ให้ตายมันนี่เธอควรจะรับมันสิ แต่ช่างเถอะยังมีครั้งหน้า ฉันจะผสมแก้วไหม แต่ว่าจะผสมทำไมในเมื่อเธอสามารถสร้างน้ำมะนาวหลายๆชั้นได้ นี่มันคืองานศิลปะชัดๆเลย และชิ้นสุดท้าย สมบูรณ์แบบ เธอเห็นนั่นไหมเขามองฉันแบบนั้นน่ะ โอ้โห ทุกคนทำเสร็จแล้วเหรอ แล้วฉันล่ะทำไงดี โอ้ แล้วทำไมฉันไม่สั่งเครื่องดื่มให้น้องสาวเลยล่ะ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็รอ โอ้คนส่งของมาส่งแล้ว โอ้ทำไมคุณแปลกจัง แต่ขอบคุณค่ะ โอ้ใช่ มันดูดีมาก และบีบลูกสุดท้าย ย่าก็จะเสร็จแล้ว ตอนนี้กลับไปเป็นคุณย่าที่น่ารักได้ เพิ่มผลเบอร์รี่ลงไปในน้ำมะนาว แล้วก็คนให้เข้ากัน ด้วยการใช้กระบวยอันใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็สามารถเอาไปเสิร์ฟได้ เยี่ยมมาก งั้นหนูน้อย มาชิมกันเลย จะเลือกน้ำมะนาวของใครนะ แก้วไหนเธอชอบมากที่สุด การตัดสินใจเป็นของเธอ นี่มันสวยจังเลยอะ ตอนนี้ต้องมาลองกัน โอ้ว้าว อร่อยจัง อะไร หมดแล้วเหรอ นี่มันน้อยไป โอ้ต้องขนาดนี้สิ ใช่แล้วล่ะมันเยอะดีมาก งั้นตอนนี้มาตักใส่แก้ว แล้วก็มาชิมกัน ดูน่าอร่อยมาก โอ้ว้าว สดชื่นจังเลยอะ แล้วนี่คืออะไร เครื่องดื่มของแม็กงั้นเหรอ งั้นก็มาลองกัน
โอ๊ยมีบางอย่างแปลกๆ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นนะบริตนี่อยู่ที่ไหนดูเหมือนว่าเครื่องดื่มของแมนดี้ระเบิดได้จริงๆใครเห็นบริตนี่บ้างนะ โอ้นี่ไงเธออยู่นี่เป็นอะไรหรือเปล่า นี่อาจไม่ใช่เวลาแต่เธอต้องเลือกผู้ชนะแล้วล่ะ ผู้ชนะคือคุณย่าโอ้ย่าดีใจจังเลย หนูน้อยบริตนี่ยังไม่อิ่มแล้วเราอยากรู้ว่าเธออยากกินอะไร โอ้โหพิซซ่าเหรอเจ๋ง โอ้จานแบบนี้ฉันทำได้สบายอยู่แล้วล่ะ ฉันทำมาเป็นพันชิ้นแล้ว นี่มันไม่มีประโยชน์เลยนะ ส่วนฉันทำได้ ตอนแรกมาเริ่มจากการทำแป้งพิซซ่า เทแป้งลงไป ตอกไข่ใส่นม แล้วก็ผสมด้วยมือ โอ้รู้สึกเหมือนสลามละ สนุกจัง อะเจ้า แป้งออกมาดีมาก ตอนนี้ฉันต้องแปลงร่าง เพื่อทำพิซซ่าจริงๆและฉันคือนินจาเต่า แกโดนแน่แป้งโด เป็นไง ย่า โอ้ คุณย่ายังมีชีวิตอยู่ไหมคะ หนูตีแรงไปหรือเปล่าแมนดี้เอาของเล่นของเธอมานี่เลยนะ เธอไม่รู้การเล่นแบบเงียบๆจริงๆ ได้เลยค่ะคุณย่าตอนนี้หนูจะนวดแป้งด้วยมืออย่างเงียบๆแต่ว่าหนูยังมีผ้าปิดตาอีกอันนึง ตอนนี้จะทำให้ดูว่าการใช้ไม้กลิ้งเป็นยังไง เอาล่ะ ไปกันเลยเยี่ยม สุดยอด และมันสมบูรณ์แบบมาก แล้วจะเป็นยังไงถ้าฉันยืดแป้งด้วยการโยน รอรับนะ โอ้ยคุณย่าหนูไม่ได้ตั้งใจอะ แมนดี้เธอช่วยทำอาหารอย่างสงบได้ไหมอีกกี่อันเนี่ย แต่รู้แล้วต้องทำอะไรต่อไป ด้วยดาบ ทีนี้ฉันจะฟันทุกอย่างให้เหมือนเลโอนาร์โดเลย ย่า ครั้งนี้ย่าเตรียมพร้อมแล้ว ใช่แล้วค่ะคุณย่าทำถูกต้องแล้วที่ยกขึ้นมาบังตัวเองนะ เอาล่ะการหั่นที่สมบูรณ์แบบดูนี่สิ ขอบคุณมากดาบของฉัน และตอนนี้ฉันต้องเปลี่ยนเป็นราฟาเอล จะทำให้สวยที่สุดเลย เอาไส้กรอกเข้าที่โดยไม่ทำให้มือสกปรก เยี่ยมเห็นไหมมันได้ผล สวยงาม เอาล่ะมาเริ่มกันที่ไส้ดีกว่า เฮ้ยนี่มันคืออะไรกันเนี่ย ฉันติดอะช่วยด้วย เอาพิซซ่านินจาเต่าที่สมบูรณ์แบบเข้าเตากัน ตอนนี้มาอบกันเลย เป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในโลก และตอนนี้สามารถเล่นโทรศัพท์ได้ ฮะแมนดี้ไม่ยอมมาช่วยฉัน งั้นฉันเอาออกเองก็ได้ เป็นไงเป็นกัน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่สำหรับฟันที่แข็งแรง เยี่ยมมาก ตอนนี้กันที่สอง เรียบร้อย มือเป็นอิสระแล้ว และตอนนี้มาทำพิซซ่าที่สมบูรณ์แบบกันเลย ทำบ่อตรงกลางสำหรับชีส และทาซอสรอบๆ แล้ววางมะเขือเทศและซาลามี่ลงไป ส่วนตรงกลางใส่ชีส และตอนนี้ได้เวลาย่างเพื่อให้มันสุกเร็วๆ เอาละมันคืออะไรอ่ะ อ๋อสุกแล้ว โอ้มาดูกัน โอ้ยร้อนจัง โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้สวยงามมาก แต่อดใจไว้อย่าเพิ่งกิน เอาล่ะ ตอนนี้วางทุกอย่างเกือบหมดแล้ว ต้องเร่งมือ แต่ย่าจะเป็นย่าได้ยังไงถ้าไม่ใส่ผักที่ย่าชอบลงไปด้วย หลานบริตนี่ต้องได้กินมันและไม่ทันสังเกตเห็นมันด้วยซ้ำ มันมีประโยชน์ที่สุดเลย เอาไปเข้าเตาอบได้ ตอนนี้ก็งีบสักหน่อย โอ้ อ๋อพิซซ่าสุกแล้ว ตอนนี้เอามันออกมากัน ของย่าพร้อมแล้ว และของมันนี่ก็สวยเหมือนกัน ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเรามาชิมกันเลย เริ่มจากจานไหนดีนะ มันดูน่ากินหมดเลยอะ งั้นก็จานแรกจะเป็นของเชฟ ในนี้มีชีสละลายด้วย หนูชอบมันมากๆ อร่อยจนต้องเลียนิ้วเลย เอาล่ะ แล้วเรามีอะไรอีก จะลองของคุณย่า กลิ่นน่ากินมาก ไม่แล้ว แต่นี่คืออะไรอะบรอกโคลีเหรอ แย่ที่สุดเลยหนูเกลียดบรอกโคลี ไม่อะไม่กินแล้ว โอ้ว้าว เป็นพิซซ่าที่ดูเจ๋งจริงๆ แต่ว่าชิ้นใหญ่แบบนี้จะกินได้ยังไงอะ จริงด้วย เราแค่ต้องม้วนมัน แบบนี้ดีขึ้นเยอะ โอ้อะไรกันเนี่ย มันอร่อยที่สุดเลย นี่เป็นผู้ชนะ แมนดี้ยินดีด้วยเธอชนะแล้ว เธอต้องภูมิใจมากแน่ๆ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ทุกคนจะได้ทำอะไร โอ้โห บริตนี่อยากกินแพนเค้กแสนหวาน คุณย่ากับเชฟไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่แมนนี่ล่ะเธอมีปัญหาอะไรไหม ฉันจะทำแพนเค้กที่ดีที่สุดในชีวิตของหนูน้อยบริตนี่เลย ฉันต้องการแป้ง และไข่2 ฟอง จากนั้นก็นมเล็กน้อย และผสมด้วยเครื่องปั่น ต้องทำให้เป็นเนื้อเดียวกันนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ตอนนี้ก็แบ่งแป้งครึ่งหนึ่งในอีกชามหนึ่ง ตอนนี้เพิ่มสีแดงและผสมให้เข้ากัน ผสมให้เป็นสีเดียวกัน กลายเป็นแพนเค้กสีแดง เอาละอะไรอีก ใช่แล้วเทแป้งโดลงในถุงขนม แป้งสีแดง1 ถุง และจากนั้นแป้งธรรมดาอีก1 ถุง ตอนนี้ได้เวลาเอากระทะสุดโปรดของฉันออกมา
Wow.
เราจะทำแพนเค้กธรรมดา2 ชิ้น และก็สีแดงอีก2 ชิ้น สวยงามมาก พร้อมแล้ว ใส่ลงจาน กลิ่นหอมน่ากินมาก ส่วนย่ากำลังผสมแป้ง นี่เป็นแป้งแบบเดียวกันที่แม่ของย่าทำให้ย่าเอง ตอนนี้ก็เทลงในกระทะได้ แพนเค้กสุดวิเศษ น่ากินมากๆ และทำอีกหลายๆแผ่น โอ้สุดยอด และอะไรอีกนะ อ๋อจริงด้วย ใช่แล้วราดน้ำผึ้งโฮมเมดสักหน่อยก็ไม่เสียหาย โอ้ผึ้งกินน้ำผึ้งหมดแล้ว ตะกละจริงๆ เอาละงั้นไปเก็บผึ้งสดๆกันเลย อย่าพร้อมแล้ว เดี๋ยวกลับมา สวัสดีเด็กๆของย่า ย่าขอน้ำผึ้งหน่อยได้ไหม อย่าบ่นนะมีต้องเยอะเลย เอาละย่ากลับมาแล้ว ย่าเอาน้ำผึ้งสดแล้วก็เพื่อนตัวน้อยมาด้วย ไม่ต้องกลัวนะ โอ้แพนเค้กกับน้ำผึ้ง อะไรจะดีไปกว่านี้ น่ากินมากๆ เอาแล้วทุกคนไปไหนกัน โอ้พวกผึ้งโกรธเพราะน้ำผึ้งงั้นเหรอ งั้นก็เอาคืนไป ไปเลย เยี่ยม ตอนนี้ย่าสามารถกลับเป็นชุดปกติได้ ในนั้นมันร้อนมาก ฉันกลัวผึ้งที่สุดเลย โอ้ไม่นะแพนเค้กของฉันกำลังลุกเป็นไฟอะได้ยังไงกัน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะผึ้งของย่า แล้วจะออกจากกระทะได้ยังไงกัน โอ้ยช่างมันล้มเหลว ทำยังไงต่อดีอะ จริงด้วย ฉันมีขนมปังสด ขนมปังก็ทำมาจากแป้งเหมือนกันกับแพนเค้ก ตอนนี้เราจะตัดเป็นทรงกลม ด้วยตัวช่วยอย่างกระป๋องพริงเกิล และน้องบริตนี่ต้องไม่สังเกตแน่ๆ แบบนี้เลย
แต่ว่ายังดูไม่น่ากินเหมือนของคนอื่นเลยอะ เอาล่ะเราต้องเพิ่มขนมหวานด้วย ฉันมีเยอะมากเลย ในกระเป๋า โอ้เจอแล้วมันเลอะไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร แต่ว่าต้องได้ผลแหละ ใส่ลูกกวาดลงไป อะไรมันไม่ได้ผลนะ แล้วเข้าสิติดกันสิ งั้นช่างเถอะ ฉันคิดว่าฉันจะติดกาว ตอนนี้แหละตอนนี้ เยี่ยมมากตอนนี้ติดกันแล้ว ใช่แล้วแต่ว่ามันยังดูไม่น่ากินอยู่ดีอะ ฉันต้องการนูเทลล่าสีชมพูสำหรับแพนเค้กของฉัน มันเข้ากันได้ดีที่สุดกับแพนเค้กเลย เราจะทำไส้นูเทลล่าสีชมพู และก็นูเทลล่าสีขาวด้วย ทำมันเหมือนกาว และเอามาประกบเข้าด้วยกันออกเป็นแพนเค้กแสนอร่อย แต่ว่ายังไม่พอ ต้องนูเทลล่ามากกว่านี้ แบบนี้แหละมันสมบูรณ์แบบมาก พร้อมแล้ว เอาล่ะหนูน้อยบริตนี่ตอนนี้ต้องลองทุกจานแล้วนะและบอกเราว่าเธอชอบจานไหนมากที่สุด อ๋อแพนเค้กอันนี้ดูแปลกจังเลยอะ แล้วข้างในคืออะไร เอาออกไม่ได้กลิ่นก็เหม็นด้วยหนูจะไม่ลองอะ โอ้แต่อันนี้ดูน่ากินมาก หนูชอบน้ำผึ้งโฮมเมดมากๆเลย กลิ่นหอมมากด้วย อร่อยจัง ฉันชอบมาก โอ้ว้าวนี่คืออะไรกันเนี่ย แพนเค้กของบาร์บี้ น่ารักมากๆด้วย และรสชาติก็อร่อยสุดยอด เชฟเป็นผู้ชนะแล้ว เก่งมากเชฟยินดีด้วยและคนอื่นอย่าเพิ่งอารมณ์เสียนะ แล้วเจอกันใหม่